สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่เกษตรศาสตร์นำไทยกับผมเจษฎามณีรัตน์เช่นเคยนะครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ในงานเกษตรแฟร์ 2560 นะครับ แล้วก็จัดการยิ่งใหญ่แบบนี้เป็นประจำทุกปี ซึ่งปีนี้ก็ใช้ชื่อนะครับภายใต้แนวคิด ศาสตร์แห่งแผ่นดินทำกินตามคำพ่อสอนนะครับ ซึ่งปีนี้ก็จะมีความยิ่งใหญ่ มีการนำเกษตรกรเนี่ยแหละครับ มาเปิดบูธจำหน่ายสินค้าราคาพิเศษกัน และที่สำคัญ เรายังคงจะนำเสนอเรื่องราวของผลงานวิจัย นวัตกรรมต่างๆ อย่างเช่นศาสตร์ของพระราชา แล้วก็ศาสตร์ของชุมชนจนกระทั่งก้าวเข้าสู่ศาสตร์ของแผ่นดินนะครับ วันนี้ยังคงมีหลากหลายเรื่องราวนำฝากกันถ้าพร้อมแล้วตามผมมาครับ คุณผู้ชมฮะตอนนี้ผมมาอยู่ที่อาคารจักรพันธ์เพ็ญศิรินะครับที่นี่งานเกษตรแฟร์ทุกปีจะมีการจัดเป็นงานเทศกาลแล้วก็นำเสนอผลงานวิจัยมากมายนะครับโดยเฉพาะวันนี้จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 9 โซนด้วยกัน ก็จะมีทั้งโซนที่เป็นผลงานที่โดดเด่น แล้วก็งานวิจัยใหม่ๆนะครับถ้าคุณผู้ชมสนใจ วันนี้ผมจะพาไปชมแต่ละบูธแต่ละบูธกันนะฮะถ้าพร้อมแล้วตามมาครับ คุณผู้ชมฮะผมขึ้นมาบนอาคารจักรพันธ์เพ็ญศิริบูธแรกที่ผมต้องมาเนี่ยผมตามกลิ่นมานะ <laughs> นี่ฮะไม่รู้ผมไม่รู้นะผมแอบเห็นขนมผมก็เลยมาก่อนบูธนี้ แล้วก็มาเจอกับท่านอาจารย์นะฮะอาจารย์สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับรองศาสตราจารย์ดรกิติมานะฮะอาจารย์ครับบูธนี้นี่นำเสนอผลงานวิจัยอะไรครับอาจารย์ครับ
อ๋อ อันนี้จะเป็น Word Factory App นะคะ เป็นแอปพลิเคชันเพื่อฝึกฝนทักษะคำศัพท์
ครับ
นะคะเพื่อให้ผู้เรียนเนี่ยสามารถที่จะเพิ่มพูนคำศัพท์ได้โดยผ่าน prefix หรือว่าตัวหน่วยคำเติมหน้านะคะแล้วก็หน่วยคำเติมหลังที่เราเรียกว่า suffix
อาจารย์ครับผลงานของอาจารย์จริงๆแล้วเหมาะสมกับใครฮะ
จริงๆแล้วเนี่ยมองว่าจะเป็นนิสิตในระดับปริญญาตรีขึ้นไปหรือจริงๆแล้วมัธยมปลายก็โอเคนะคะแต่เมื่อกี้นี่มีน้องเล็กๆสัก10กว่าขวบก็มาลองเล่นดูก็ยังโอเคอยู่เหมือนกัน
อืม ครับ อ๋อแสดงว่า คำศัพท์เนี่ยไม่ได้ยากขนาด
มันมีหลายเลเวลค่ะ มีหลายระดับก็คือตั้งแต่ beginner
อ๋อเล่น level ครับ
นะคะแล้วก็ intermediate แล้วก็ expert
ครับ อืม
ซึ่งผู้เล่นก็สามารถที่จะเลือกได้
ครับ
แล้วก็เลือก มีหัวข้อ
อืม
ของ prefix suffix เนี่ยอยู่ 6 หัวข้อซึ่งความยากง่ายมันจะต่างกัน
ครับ อ๋ออาจารย์ครับนี้ถามย้อนกลับไปหน่อยวัตถุประสงค์ในการจัดทำโปรแกรมหรือเป็นแอปตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยเพื่ออะไรครับ
จริงๆแล้วเนี่ยตอนแรกเนี่ยเนื่องจากว่าตัวเองเนี่ยเป็นนักภาษาศาสตร์
ครับ
แล้วก็สอนในเรื่องของ โครงสร้างคำอะไรต่างๆ แล้วก็ให้กับนิสิตเอกอังกฤษมาเป็นระยะเวลาพอสมควร
อืม
แล้วก็เห็นเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยเด็กไทยเนี่ยเรามีปัญหาในเรื่องของการจดจำคำศัพท์
ครับ
แล้วก็มองว่าจริงๆ ถ้าหากว่าเราได้ รู้ว่า prefix suffix เนี่ย
อืมๆ
ได้นำมันเข้ามาช่วยในการ
ครับ
จำคำศัพท์เนี่ยมันก็จะน่าจะเป็นสิ่งที่ดี เพราะฉะนั้นในรายวิชาที่สอนอยู่เนี่ยค่ะก็จะมีการศึกษาในลักษณะแบบนี้เพราะฉะนั้นก็เลยนำมาดูว่า
อืม
ถ้าเราได้พัฒนาขึ้นมาเป็นเกม เนื่องจากว่าเด็กส่วนใหญ่เนี่ยสนใจแล้วก็กระตือรือร้นมากกับกิจกรรมอะไรที่มันตื่นเต้นท้าทาย
ครับ คือถ้าเกิด ไปเรียนอย่างเดียวอะมองอาจารย์สอนบนกระดานนี่หลับนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋ออันนี้คือเอาเป็นเกมขึ้นมา
เพราะฉะนั้นก็เลยทำเป็นเกมขึ้นมา
ครับแบบนี้อาจารย์แอปนี้ปล่อยไปนานหรือยังครับเนี่ย
จริงๆแล้วตัว Android เนี่ยเสร็จปีที่แล้วค่ะเสร็จเล่นใช้ได้ทั้งตั้งแต่ตอนปลายปี
ครับ
58 จนกระทั่งถึง 59
อ๋อเริ่มจากแอนดรอยด์ก่อน
ใช่ค่ะใช่
เป็นระบบแอนดรอยด์ครับ
ค่ะ
ตอนนี้มี iOS แล้ว
มีแล้วค่ะเริ่มมาเมื่อเดือนธันวาที่ผ่านมา
อ๋อ ฟรีไหมครับ
ยังใช้ได้ฟรีอยู่ค่ะ
อ๋อตอนนี้ยังโหลดฟรีทันอยู่นะครับ
ได้ค่ะใช้ได้ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ อ๋อครับสุดท้ายอาจารย์อยากฝากอะไรถึงเด็กไทยไหมครับในเรื่องของความรู้การเรียนภาษาอังกฤษหรือแม้กระทั่งการพัฒนาสมองของเรา
จริงๆก็อยากจะบอกว่าทุกอย่างทุกสิ่งมันมีความรู้อยู่รอบตัวเราทั้งนั้นเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็ตราบเท่าที่ไม่ต้องมองว่าเราต้องเข้าไปในห้องเรียนแล้วก็เรียนรู้ได้เกมเนี่ยก็สามารถที่จะเป็นสื่อการสอนที่ดีได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะก็อย่าลืมนะคะไปดาวน์โหลด
ครับ อืม ครับ อา
Word App นะคะ
ครับ
เป็นWord Factory App นะคะ
อืม
ที่นี่ได้เลยค่ะไปตามนี้เรามีโบรชัวร์ให้นะคะที่สามารถที่จะนำไปดาวน์โหลดกันได้
ครับ ครับผม
นะคะ
เอาละครับนี่คืออีกหนึ่งแอปไทยครับที่น่าส่งเสริมสนับสนุนสำหรับน้องๆนะครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะของชำร่วยจาก
โอ้นั่นไงผมลองมาตั้งนานอะไรอย่างเงี้ยโอ้โฮ
คะ
มาต่อกันอีกหนึ่งบูธคุณผู้ชมฮะบูธนี้ถือว่ามีความสำคัญต่อเพื่อเศรษฐกิจไทยอย่างมันสำปะหลังนะฮะแล้วตอนนี้ที่อยู่ในมือผมอันนี้ไม่ใช่เหี่ยวแห้งตายแต่อย่างใดนะครับอันนี้เป็นส่วนหนึ่งของผลงานวิจัยของอาจารย์ธีระสมหวังซึ่งวันนี้จะมาพูดคุยกันว่าใบมันสำปะหลังแบบนี้เนี่ยเกี่ยวอะไรกับงานวิจัยอาจารย์สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
อาจารย์ธีระมาจากสถานี
สถานีวิจัยเขาหินซ้อนนะครับของคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นี่แหละครับ
ครับ วันนี้อาจารย์มางานเกษตรแฟร์ทั้งทีเนี่ยนะฮะบูธเนี่ยโอ้โหประมาณเกือบประมาณ2
ครับ
เมตรอาจารย์เอาผลงานอะไรมาให้พี่น้องประชาชนได้ชมกันครับ
ครับก็จะเป็น มันสำปะหลังพันธุ์ใหม่นะครับที่ใช้ใบเป็นอาหารสัตว์นะครับ
ครับ
ก็คือตัวนี้ก็คือจุดประสงค์ของเราก็คือเราจะเน้น คัดเลือกพันธุ์ที่มีโปรตีนสูงแล้วก็
ครับ
มีไซยาไนด์ต่ำ
ใจความสำคัญแล้วเนี่ยผลงานวิจัยนี้เราต้องการเอาใบมันใช่ไหมฮะอาจารย์ฮะ
ครับ เอาใบเป็นอาหารสัตว์
แล้วถามนิดนึงฮะสำหรับบางคนเนี่ยไม่เคยทราบมาก่อนแล้วไอ้สายพันธุ์อื่นๆก่อนหน้านี้ก็พอจะมีข่าวมาว่าเอาใบเนี่ยสามารถไปให้อาหารสัตว์ได้แล้วมันแตกต่างกันยังไงฮะอาจารย์
ครับใบทั่วๆไปที่เกษตรกรปลูกกันอยู่ปัจจุบันนี้ก็คือมันจะมีไซยาไนด์ในใบที่สูงนะครับพอ
ครับ
สัตว์รับเข้าไปแล้วก็อาจจะมีพิษต่อร่างกายของสัตว์
ครับ
ก็เลยเป็นจุดประสงค์ที่เราทำพันธุ์นี้ขึ้นมาเป็น
คือก่อนหน้านี้สายพันธุ์อื่นๆเนี่ยก็ใช้ได้เหมือนกันคือเอาไปตากแห้งแต่มันลดได้เยอะไหมฮะอาจารย์สายพันธุ์อื่น
ใช้ได้ ครับครับ ก็ลดได้เหมือนกันแต่มันก็ยังมีปริมาณที่เกินกว่ามาตรฐานอยู่ก็อาจจะไปสะสมอยู่ในตัวสัตว์
ครับ ยังอันตรายอยู่
ครับครับ
ฮะ
พันธุ์นี้จะเป็นลักษณะของใบที่เป็นแบบลิเนียร์นะครับ
ครับ
ก็คือซึ่งเป็นใบเล็กเรียวยาวนะครับ
แล้วแบบนี้เนี่ยตอนนี้อาจารย์มองว่าถ้าอนาคตเนี่ยนะฮะมันเป็นพืชเศรษฐกิจขึ้นมาในเรื่องของการนำไปเป็นอาหารสัตว์เนี่ย
ครับ
มันจะขายอยู่ประมาณเท่าไหร่ฮะตอนนี้มีการซื้อขายกันบ้างหรือยังฮะ
ครับครับตอนนี้ก็คือมีบริษัทเอกชนที่รับซื้ออยู่นครราชสีมากับทางกาญจนบุรีมีประมาณ
ครับ
4-5 บริษัทที่เขารับซื้ออยู่นะครับก็ตอนนี้เขาซื้อขายใบสดอยู่ที่
ครับ
ตันละ 2,000 บาทนะครับ ถ้าเป็นใบแห้งบดละเอียดนี้จะอยู่ที่ 6-7,000 บาทนะครับต่อตัน
โอ้อันนี้ถ้าตากแห้งเนี่ยราคามันอัพขึ้นมา 2-3 เท่าเลยนะฮะ
ใช่ครับใช่ครับใช่
โอ้เหรอฮะ
ครับ ครับ
ตอนนี้คุณผู้ชมฮะเกษตรกรท่านใดสนใจอยากจะเข้าไปศึกษาดูงาน
ได้เลยครับ
เข้าไปที่ไหนยังไงบ้างฮะอาจารย์ครับ
ที่สถานีวิจัยเขาหินซ้อนนะครับ ตำบลเขาหินซ้อนอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ
ครับ
ครับ
เอาละฮะอันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกของพี่น้องเกษตรกรไทยอยากจะปลูกมันที่ได้ทั้งหัวได้ทั้งใบไปให้อาหารสัตว์ลองไปดูที่สถานีวิจัยที่เขาหินซ้อนนะครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
ครับครับครับ ครับครับ ครับครับ
ผู้ชมฮะผมมาอยู่อีกหนึ่งบูธนะครับบูธนี้เนี่ยแหมผมบอกคำเดียวว่าน่าสนใจมากๆโดยเฉพาะคนที่มีร้านอาหารนะฮะแล้วก็พวกทำการประมงจะต้องมีการทำปลาเนี่ยเป็นวัตถุดิบเนี่ยแหละครับเรื่องของหนังปลาปัจจุบันนี้เขาสามารถทำมาเป็นกาวไอ้กาวที่เราแปะกันทั่วไปนี่แหละฮะถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวนี้มาถามอาจารย์กันอาจารย์สวัสดีครับ เอาละฮะตอนนี้ยังมาอยู่กับอาจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรกังสดาลนะฮะอาจารย์ครับถามนิดนึงผมมองไปแวบๆผมนึกว่ารังนก <laughs> อันนี้ไม่ใช่รังนกนะฮะอาจารย์
<chuckles> ไม่ใช่ค่ะ
อันนี้คืออะไรฮะ
อันนี้เป็นหนังปลาค่ะ ที่ได้จาก การสกัดนะคะ การสกัดแล้วทำให้เกิดคุณสมบัติที่เป็นกาวได้ใช่
โอ้ อาจารย์ใช้มากี่สายพันธุ์อะไรยังไงบ้างครับเนี่ย
อ๋อ 20 ชนิดนะคะ
โอ้มองตรงนี้ 25 สายพันธุ์เลยไหมอาจารย์ที่ไป
ซึ่งค่ะ 20 ชนิดค่ะ
อาจารย์คือ
ทั้งหมด 20 ชนิด
ปลาบางอย่างมันก็มีทั้งเกล็ด แล้วมันก็ไม่มีเกล็ดแล้วมันใช้ส่วนไหนฮะอาจารย์หนังตรงต้องลอกเกล็ดออกไหมฮะ
ค่ะ ลอกเกล็ดออกค่ะ
อ๋อเอาเกล็ดออกก่อน
ค่ะ เอาเกล็ดออกก่อน แล้วก็เอาเฉพาะหนัง
ทำไมอาจารย์ถึงนำหนังปลามาทำเป็นกาวฮะ
หลังจากที่เราใช้ประโยชน์จากเนื้อแล้วเนี่ย มันจะมีพวกเศษเหลือ
อ๋อเศษหนัง
นะคะเศษหนังที่เราไม่ใช้นะคะ
ครับ อืม
ในหนังของมันเนี่ย ก็จะมีคุณสมบัติ ที่เป็นคอลลาเจน เป็นองค์ประกอบหลัก
อืม
มันสามารถจะมีคุณสมบัติ ยึดติดระหว่าง
อืม
วัสดุสองสิ่งเนี่ยเข้าด้วยกัน
ครับ อืม
นะคะ เราก็เลยเอาคุณสมบัติเนี้ยมาใช้มันเหมือนกับเป็น
ครับ
เทคโนโลยีทางเลือก
แล้วตอนนี้อาจารย์มีการนำกาวตัวนี้ไปใช้กับผลิตภัณฑ์ตัวไหนบ้างไหมฮะ
เราแค่ทดสอบเรื่องของการ
อ๋อทดสอบความหนึบก่อนณตอนนี้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะทดสอบการติด
ครับ
ของกระดาษใช่
ฮะแล้วแบบนี้อาจารย์มองว่าจะต่อยอดยังไงบ้างไหมฮะณตอนนี้
เอากาวตัวนี้นะคะ
ครับ
ไปใช้ในอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับการติดยึดเอง
อืม
นะคะ เช่นอุตสาหกรรมการติดยึดของอาหาร อุตสาหกรรมของการ เคลือบค่ะ ซึ่งเราอาจจะต้องไปผสมสารเคมีบางอย่างที่ทำให้เกิดการเคลือบติด
ครับ
ได้ดียิ่งขึ้น
อืม
อีกอันหนึ่งก็คือ อุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องทางการแพทย์ กาวตัวนี้มันมีคุณสมบัติการติดยึด
อืม
ค่ะ
อาจารย์กำลังจะบอกว่าอนาคตเนี่ยอาจจะไม่ต้องใช้ เข็มกับไหมเย็บแล้วนะอาจจะใช้กาวตัวนี้สมานไปเลยนะโอ้ยน่าสนใจมากคุณผู้ชมฮะเอาละครับนี่เป็นส่วนหนึ่งทั้งหมดของอาจารย์ที่นำผลงานมาในงานเกษตรแฟร์ในปีนี้นะฮะใครสนใจยังมีเวลาขึ้นมาแวะเวียนมาหาอาจารย์บ้างนะครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์ครับขอบคุณครับ
เข็มแบบ ใช่ใช่ ใช่ใช่ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
ยินดีค่ะ
ผู้ชมฮะเดี๋ยวจะหาว่าผมเนี่ยไปดูผลงานวิจัยที่เข้าถึงได้ยาก แต่ต้องได้ยาก คราวนี้จะพามาดูผลงานวิจัยที่คนที่ทำบ้านเองเนี่ยผมว่าน่าจะเคยได้ใช้นะฮะ เห็นผมด้านหน้าอยู่ตรงนี้เนี่ยผู้ชมเห็นเชื้อราบอร์ดไม้ฝาเชื้อราวัสดุการก่อสร้าง วันนี้จะมาพูดคุยกับอาจารย์ปริญญาอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์ฮะโอ้โหมันเป็นเรื่องงานวิจัยที่มันใกล้ตัวมาก
ใช่ครับ อืม
เราทุกคนมีโอกาสได้ใช้ไปที่ไหนก็ได้เห็นมากขออาจารย์เป็นผลงานวิจัยเกี่ยวกับอะไรครับ
ครับ ครับ ก็เกี่ยวกับการปรับปรุงนะครับสมบัติของพวกแผ่นไฟเบอร์ซีเมนต์หรือจริงๆถ้าเกิดว่าคนยังนึกไม่ออกก็นี่ฮะเชอร่านี่เองครับก็คือแผ่นไม้ฝาเชอร่านี้ครับ
ครับ ครับ ก็คือเวลาเราเอาไปกั้นฝาผนังบ้านอาจารย์
ใช่ครับ
ทำเป็นพื้น
ใช่ครับ
ทำเป็นระแนง
ใช่ครับ
นึกง่ายๆประมาณนั้นคุณผู้ชมฮะแต่ว่าความพิเศษของเขาคือตรงที่
มันไม่ใช่ไม้ครับ
มันไม่ใช่ไม้
มันคือเป็นปูนผสมเส้นใยครับ
ครับและแบบนี้มันมาเกี่ยวข้องอะไรกับมก.ของเราฮะ
ครับก็คือว่าเราใช้ความรู้ทางด้านวิศวกรรมวัสดุนะครับไปปรับปรุงสมบัติของเขา
ครับ อืม
นะครับยกตัวอย่างเช่นที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้นะครับก็จะเห็นได้ว่าจะมีแผ่นเชอร่าอยู่2แผ่นนะครับ
ครับ ฮะ
ทางด้านขวาจะสังเกตว่าจะมีลักษณะรอยด่างนะครับคือบางครั้งในการขึ้นรูป
ฝั่งนี้นะฮะอ๋อครับ
ครับใช่ฮะ หลังที่เขานะครับขึ้นรูปเป็นแผ่นแล้วแล้วก็ไปทำการอบเนี่ยนะครับบางครั้งก็อาจจะมีร่องรอยด่างนี้นะครับ
อืม ครับ
สิ่งที่เราทำก็คือว่าเราอาศัยความรู้ด้านเรียกว่า Crystal Engineering นะครับ
อืม
คือผสมสารบางตัวเข้าไปเพื่อปรับปรุงโครงสร้างทางผลึกนะครับซึ่งนี้คือนะครับเราใช้วัสดุธรรมชาตินะครับก็คือดินขาวนั่นเอง
อืม ครับ
นะฮะเข้าไปนะครับคือเติมดินขาวเข้าไปนะครับแล้วทำการอบนะครับแล้วสิ่งที่ได้นะครับนี่เลยด้านซ้ายนะครับออกมาสวยงาม
ถ้าเกิดมันดูเฉพาะด้วยตาเปล่าเนี่ยคือหนึ่งความเรียบ
ครับเรียบนะครับ
คือมันจะเรียบแล้วมันจะขาวนวลกว่า
ขาวนวลกว่าครับ
และแบบนี้ประโยชน์ที่มันมากกว่านี่ตรงไหนฮะอาจารย์
คืออย่างเช่นถ้าเกิดเราไปใช้แบบเปลือยๆเลยก็โอเคนั่นคือความสวยงามใช่ไหม
อ่ะ ก็ดูเป็นแบบว่า art หน่อย
ครับก็จะ
นะฮะสไตล์ loft ก็จะใช้แบบเปลือยๆหน่อย
เปลือยๆครับ
ครับ
ก็จะเนียนสวยนะครับแต่ถ้าเกิดเราทาสีนะครับ
อ่า ครับ
สีด้านซ้ายมือนี้คือจะกินสีน้อยลงนะครับคือมันมีความหนาแน่นมากขึ้นนะครับ
อ๋อ ครับ
แล้วทำให้เวลาเราทาสีปุ๊บใช้สีน้อยลงนั่นเองประหยัด
คือแทนที่จะทา 3-4 รอบเนี่ยสมัยก่อนตอนนี้ทาประมาณสักรอบหนึ่งถ้าอยากจะให้มันแจ่มก็สัก2รอบแค่นั้นอยู่
ครับอยู่นะฮะ
แต่ถ้าเป็นตัวเก่านี่มันทาหลายรอบเดี๋ยวมันจะซึมเข้าไป
ครับแล้วไม่ใช่ยิ่งกว่านั้นสังเกตรอยด่างนี่กว่าจะทากลบได้
อ๋อ ฮะคือมันจะเห็นรอยอยู่ด้วยใช่ไหมอาจารย์ฮะ
นาน ครับบางครั้งเห็นด้วย
ตัวนี้ก็เลยพัฒนาขึ้นมาเป็นลักษณะหนึ่งไม่กินสี
ไม่กินสีครับ
เราเนื้อมันเรียบเนียน
เนียนครับ
และความคงทนเหรอฮะอาจารย์
แข็งแรงมากขึ้นอีกครับเพราะว่าเนื่องจากผลึกเนี่ยมันมีความเนื่องจากมันมีความหนาแน่นมากขึ้น
ครับ
ก็ทำให้ความแข็งแรงเช่นทนแรงดัดเนี่ยครับดีขึ้นนะครับ
ฮะถ้ามาฝั่งนี้เนี่ยยังพอนึกออกเพราะเราเห็นตามร้านค้าเนี่ย
ใช่ครับ
แต่ถ้าอย่างนั้นอาจจะพอแบบอ๋อคือมันพัฒนามาจากตรงนู้นไงใช่ไหมฮะ
ครับก็คือทำลวดลายมากขึ้นได้นะครับเห็นไหมครับ
ครับ มาถึงด้านล่างคุณผู้ชมฮะตรงนี้เนี่ยมันคืออะไรฮะมันมีลิ้นเข้าไปในข้างในด้วยอาจารย์นะ
อ๋อ นี่อันนี้เป็นหลังคาอีกแบบหนึ่งนะครับ
อ๋อนี่หลังคาเหรอฮะ
นะฮะเป็นหลังคารุ่นที่มีลักษณะทำเหมือนไม้จริงนะครับ
โอ้ใช่ลักษณะด้านนอกเนี่ยคล้ายๆไม้แต่จริงๆแล้วมันคือเป็น
นี่คือเป็นปูนเหมือนกันครับ
ปูนเหมือนกันอ๋อฮะ
ครับ นะครับอันนี้ตัวนวัตกรรมคือในส่วนของเส้นใยเสริมแรงนะครับ
ครับอ๋อ
ก็เราใช้ สิ่งที่เรียกว่าบาซอลต์นะครับหรือหินบาซอลต์นี่แหละนะครับเป็นหินภูเขาไฟนะครับพบได้ทั่วไปในเมืองไทยนะฮะ
ครับ อนาคตอาจจะมีโอกาสได้ใช้กัน
อาจจะได้ใช้กันนะครับ
ตัวนี้กัน นะครับเอาละฮะเดี๋ยวมาดูอีกโซนหนึ่งคุณผู้ชมฮะโซนนี้น่าสนใจทีเดียวครับ
ครับ ครับ ครับ
อีกมุมหนึ่งที่ผมบอกว่าน่าสนใจอย่างที่อาจารย์ได้บอกไปโซนตรงนี้คืออะไรฮะอาจารย์ครับ
เป็นการรีไซเคิลนะครับเศษกระเบื้องนะครับมาใช้เป็นวัตถุดิบในการผลิตกระเบื้องใหม่นะครับ
คือกระเบื้องเก่าที่ใช้อยู่แล้วนี่นะฮะอาจารย์ฮะ
ครับ
อ๋อไอ้ที่มันแตกหักนี่คือเรามาผสมใหม่
ครับก็คือว่าบางทีพอกระเบื้องยังหักนี้ปุ๊บเนี่ยเราคงจะไปมุงหลังคาไม่ได้แล้ว
โอ้ทิ้งเลยฮะ
ทิ้งเลยใช่แต่ปัญหาคือวัตถุดิบปูนซีเมนต์เนี่ยครับมันมาจากธรรมชาตินะครับเราไประเบิดหินมาเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราทิ้งไปก็น่าเสียดายใช่ไหมฮะเราพยายามเอากลับมาใช้ใหม่นะครับลดขยะนะครับช่วยโลกนะครับ
ครับ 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 ครับวิธีการทำประมาณไหนฮะอาจารย์ฮะทำไม
อันนี้ง่ายมากเลยนะครับถ้าเห็นข้างหน้านี้นะครับเราก็แค่เราในที่คือเราพยายามบดจนผงละเอียดนะครับ
อ๋อ
แล้วก็เอามาใช้นะครับผสมกับเช่นวัสดุอย่างพวกทรายอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็เติมเข้าไปใน
ครับ
ขึ้นรูปปกติ
ครับคือกลับให้มันไปสู่สภาพเดิมมันก่อน
นะครับ ครับครับ
นะฮะแล้วก็มาขึ้นรูปใหม่อันนี้ก็น่าสนใจทีเดียวนะฮะ
ครับ
ณปัจจุบันนี้ เราพอจะมีได้ใช้กันหรือยังฮะตัวนี้
กำลังจะครับ
กำลังจะเหมือนกันใช่ไหมฮะ
กำลังจะ ครับกำลังจะนะครับเป็นง่ายๆคือเราเหมือนอีกหน่อยก็จะมีกระเบื้องสีเขียวมากขึ้นคอนเซ็ปต์ของงานนี้คือ
อ๋อ
sustainability กับ ในเรื่องของพวก carbon emission carbon footprint นะครับคือเราในลดคาร์บอนนั่นเองนะครับ
ครับ เอาละฮะตัวสุดท้ายนี่แหละฮะตัวนี้น่าสนใจมากฮะเพราะว่าผมจับต้องและหยิบขึ้นมาได้
ครับ
<laughs> ตัวอื่นอาจจะดูใหญ่หน่อยอันนี้
ครับ อันนี้เบาหน่อยนะฮะ <laughs> ครับ
แผ่นมันคือแผ่นอะไรฮะอาจารย์ครับ
อันนี้ก็เป็นแผ่นไฟเบอร์ซีเมนต์เหมือนกันนะครับดูเผินๆเหมือนไม้นะครับแต่จริงๆแล้วมันคือปูนนะครับนั่นเองงานวิจัยอันนี้คือว่าเราใช้เทคโนโลยีนาโนนะครับไปช่วยเอาเพิ่มความแข็งแรงให้กับผิวนะครับนั่นเองนะครับ
โอ้ ครับ ครับผมเอาละครับคุณผู้ชมฮะใครก็ตาม มีโอกาสขึ้นมาบนที่อาคารจักรพันธ์พิศรีแห่งนี้ลองแวะมาที่บูธอาจารย์หน่อย
ครับ
นะครับยังคงมีเวลาอยู่วันที่ 4 กุมภาพันธ์นี้ใครสนใจมากันได้นะครับผมวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากครับขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ครับ ขอบคุณครับ
สุดยอดทีเดียวฮะ
ครับ
อาจารย์มีที่ชาร์จโทรศัพท์ไหมฮะแบตหมด
มีครับ
นะอาจารย์นะ
เดี๋ยวชาร์จจากเครื่องนี้ได้เลยครับ
อาจารย์ก็พูดเป็นเล่นไป พูดเป็นเล่นพูดจริง
เอาได้จริงๆครับ
คุณผู้ชมฮะตอนนี้ผมอยู่กับอาจารย์มณฑลนะฮะจำหน้ากันได้ไหมเนี่ยหล่อๆขาวๆตี๋ๆขนาดนี้ฮะอาจารย์มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องน้ำตอนนั้นเราไปสัมภาษณ์อะไรฮะอาจารย์ฮะ
จักรยาน
จักรยาน
อ่ากรองน้ำอ่า
ปั่นแล้วก็กรองน้ำเขาเรียกว่า
อ่ ผลิตออกซิเจน
ออกซิเจนแถวๆมก.เราเนี่ยนะฮะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
เดี๋ยวพอมาวันนี้ยังคงเกี่ยวกับเรื่องของ
น้ำ
น้ำ
ครับ
เหมือนเดิม อาจารย์เดี๋ยวนะผมว่าหน้าตามันแปลกๆและที่ผมจะขออาจารย์ชาร์จแบตที่ชาร์จได้แน่นอนนะฮะ
ได้ครับชาร์จได้
อันนี้คือเครื่องอะไรฮะอาจารย์ครับ
อันนี้เป็นเครื่องกรองน้ำแบบพกพาที่สามารถผลิตไฟฟ้าได้นะฮะ
เดี๋ยวกรองน้ำแบบพกพาแถมยังผลิตไฟฟ้าได้ด้วย
พกพาด้วย ไฟฟ้าได้ด้วยครับผม
อ๋อทำงานได้3อย่าง
สามอย่างครับ
คือถ้าเกิดบอกว่าพกพาเนี่ยคือเอาพกพาก่อนนะอาจารย์ฮะ
ใส่กระเป๋านี่ขนาดนี้นะฮะ
อ๋อคืออ๋อเครื่องมันเล็กขนาดนี้ใช่ไหมฮะ
นี่ขนาดนี้ครับกรองน้ำดื่มเลยจากน้ำคลองน้ำทั่วไปน้ำถึงขั้นน้ำท่วมมันได้
แล้ว
ก็ขวดน้ำใช่ครับ
อ๋อเหรออ๋อตอนนี้ส่งใต้ได้นะ
ตอนเครื่องที่แล้วที่เราทำเนี่ยเป็นเครื่องแบบเคลื่อนที่ได้จะเป็นตัวใหญ่หน่อยไม่ต้องใช้ไฟฟ้า
ครับ ฮะ ครับ
ปั๊ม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 นะครับ
อ่าใช่
เราพัฒนาจากตอนนั้นมาเป็นเครื่องขนาดเล็กพกใส่ backpack เลย
อ๋อ แล้วก็เป็นกระเป๋าตัวนี้ใช่ไหมฮะผมประทานโทษนี่
backpack กระเป๋าตัวนี้ฮะใส่ได้ครับ
อ๋อเต็มแบบรูปแบบ
ครับรูปแบบ
เต็มสูตรแบบนี้นะฮะ
ครับ
ครับเดี๋ยวคราวนี้มาเจาะลึกรายละเอียดกันหน่อยฮะเครื่องนี้มันทำงานอะไรยังไงครับอาจารย์ครับ
เครื่องนี้นี่พัฒนาต่อยอดมาจากเครื่องที่แล้วนะครับ
อืม
เพียงแต่ว่าเราพัฒนาตัวระบบไส้กรองจากเดิมเนี่ยเราใช้ถ้าจะเป็นกรองน้ำดื่มเราใช้ระบบไส้กรองแบบ
ครับ
RO ใช่ไหมฮะตัวนี้เนี่ยใช้เป็นเขาเรียกว่าไส้กรองแบบ
อ๋อ
Ultra Filtration เป็นแบบเส้นใย
ต่างกันยังไงฮะ
ตัวขนาดของรูพุนเนี่ยของ
ครับ
RO จะละเอียดกว่า
ครับ
แต่ด้วยความละเอียดของ RO เนี่ยต้องใช้พลังงานในการกรองเนี่ยเยอะใช้ pressure ใช้แรงดันเยอะ
อื มครับ
ตัวนี้เราใช้ รูพุนที่มีความหยาบมากขึ้นนะครับเพียงแต่ว่าถ้าเขาใช้ตัวไส้กรองธรรมดาตัวเขาเองเนี่ยความละเอียดเนี่ยเขาอาจจะไม่สามารถที่จะกรองพวกเชื้อโรคหรือไวรัสได้โดยตรงเราจึงใช้พัฒนาให้ไส้กรองได้ทำงานร่วมกับถ่าน
อืม ครับ อ๋อ
activated carbon
อันนี้คือ
ให้ทำงานร่วมกันถ่าน
ฮะอ๋อทำงานร่วมกับตัวนี้ใช่ไหมฮะ
ทำงานร่วมกันครับ
ครับ
ทำงานร่วมกันเพราะสองอย่างนี้พอทำงานร่วมกันปุ๊บเนี่ยจะสามารถที่จะกรองสารละลายน้ำที่ปนเปื้อนได้เชื้อโรคเชื้อไวรัสได้นะนี่จากผลงานวิจัยนะฮะ
ครับ อืม ครับ
เพราะนั้นแต่แรงดันที่ใช้ในการกรองเนี่ยต่ำกว่า RO หลายเท่าเลย
โอ
เป็น10 เท่าเลยเพราะนั้น
้
เมื่อแรงดันที่ต่ำขนาดนั้นเนี่ยเราจึงสามารถที่จะประยุกต์ใช้ตัว ปั๊มน้ำที่เป็นแบบมือหมุนได้นะฮะเป็นแบบระบบสายรีดอย่างเช่นอย่างนี้นะฮะพอดูดปุ๊บเนี่ยก็จะผ่านระบบกรองปุ๊บ
ครับ เออตรงนี้มันยังเหลืออยู่นะฮะใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับเหลืองอยู่พอเข้าไปตรงนี้ปุ๊บ
อ๋อ ครับ
ผ่านไส้กรองเนี้ยออกมาปุ๊บจะต้องผ่านหลอด UV
นี่คุณผู้ชมฮะออกมาเป็นแบบนี้ฮะใสสะอาดแบบนี้เดี๋ยวคุณผู้ชมจะไม่เชื่อเดี๋ยวหาว่าไม่สะอาดจริงอ้าวเฮ้ยตัวแทนมานี่เร็ว เดี๋ยวให้กินนิดเดียวนี่หมดเลยเหรอโอ้โหนี่สะอาดของจริงไม่มีกลิ่นมีกลิ่นไหมมีกลิ่นไหม
กินหมดหมดเลย หมดเลยฮะ
ไม่มีครับ
มีรสชาติมีอะไรไหม
ไม่มีครับผม
คือมันเหมือนน้ำเปล่าธรรมดาเลยใช่ไหมฮะ
น้ำเปล่าธรรมดาทั่วไปครับ
อ๋อคือมันจะถ้าน้ำมันมีกลิ่นนะฮะอาจารย์มันเป็นกลิ่นด้วยเหรอ
มันจะดูดซับด้วยเนี่ยฮะด้วยถ่าน
อ๋อใช่เพราะบางครั้งน้ำคลองน้ำเหลืองๆนี่มันมีกลิ่นนะ
ใช่ใช่ใช่มีกลิ่นมีสี
มันมีรสชาติ
พวกนี้กรองด้วยไส้กรองแบบนี้กรองไม่ได้เพราะเขาจะกรองเฉพาะสิ่งที่เป็นอนุภาค
อ๋อ ครับ
ถ้าเป็นสารละลายเนี่ยเราต้องใช้ตัวนี้ร่วมกัน
อ๋อ
แล้วตัวนี้สามารถที่จะดูดซับเนื่องจากพอดูดซับพวกนี้ก็สามารถที่จะดักจับพวกเชื้อโรคหรือแบคทีเรีย
ครับ
ด้วยนะฮะใช้งานร่วมกัน
ฮะ ผมจะถามอาจารย์ว่าแล้วเมื่อไหร่ผมจะได้ชาร์จโทรศัพท์ของผมสัก๋ทีฮะ
อ อได้ครับ การชาร์จ การหมุนเนี่ยทำให้มีระบบสำรองไฟสามารถเอาไฟที่เก็บเนี่ยมาใช้งานได้
ครับ ครับ
นะฮะ
โอ้แบตจะหมดพอดีฮะโอ้นี่ ชาร์จเรียบร้อยฮะ
ชาร์จนะชาร์จอยู่นะฮะ
นี่แหละครับตอนนี้ชาร์จอะไรได้บ้างครับอาจารย์
กระแสไฟที่ใช้เนี่ยเราตั้งใจที่จะออกแบบมาให้ชาร์จเครื่องมือสื่อสารเป็นหลักเพราะว่าเวลานำออกไปใช้เครื่องนี้ออกไปใช้เนี่ย
ครับ
สิ่งที่คนที่ออกไปสำรวจก็ตามหรือผู้ประสบภัยหรืออะไรก็ตามใช้เครื่องมือกรองน้ำเนี่ยก็จะต้องการสิ่งสองอย่างสำคัญสองอย่างหนึ่งคือน้ำดื่มสะอาด
ครับ ครับ ครับ
สองคือเครื่องมือสื่อสารเพราะฉะนั้นอุปกรณ์นี้เหมาะสำหรับที่จะนำพกติดตัวออกไปสำหรับหน่วยทีมงานออกภาคสนาม
ครับ ฮะ
เพราะฉะนั้น กรองน้ำสะอาดได้ปุ๊บได้ไฟไว้สื่อสารได้
ครับอันนี้เหมาะมากสำหรับสถานการณ์ปัจจุบันนี้
ครับ
ฝนตกหนักน้ำท่วมจะภาคเหนือภาคใต้อนาคตช่วยได้เยอะทีเดียว
น้ำท่วม ครับ
นะครับอีกหนึ่งตัวที่อาจารย์นำเสนอมากเดี๋ยวไปดูกันฮะ
ครับ
อีกตัวหนึ่งที่อาจารย์บอกแหมนำเสนอเลยในงานนี้คือตัวอะไรฮะเนี่ยตัวนี้
นี่ครับอันนี้เป็นเครื่องสร้างน้ำค้างเมื่อกี้เราดูตัวเมื่อกี้เนี่ยต้องมีแหล่งน้ำเรากรองน้ำขึ้นมานะฮะกรองน้ำมาเป็นน้ำดื่มได้ไฟฟ้าตัวนี้นี่ไม่ต้องมีแหล่งน้ำสร้างน้ำดื่มจากอากาศเลย
ครับ ครับ อ๋อไปกลางทะเลทรายไปไหนที่มันแล้งๆหาบ่อน้ำไม่เจอ
ใช่ ออกสำรวจทำมหาสมุทรเข้าป่าที่ไม่มีขึ้นเขาไม่มีแหล่งน้ำเนี่ยตัวนี้สามารถที่จะ
ฮะ
กลั่นความควบแน่นความชื้นเนี่ยให้กลายมาเป็นน้ำได้เลย
เอ๊ะแบบนี้มันต้องอาศัยพวก สภาพอากาศโดยรอบบ้างไหมฮะอาจารย์ความชื้น
ความชื้นฮะถ้าที่ใดที่ยังมีความชื้นเกิน 50% สัมผัสเนี่ยฮะขึ้นไปเนี่ยก็สามารถผลิตน้ำค้างได้ละโดยการที่เราใช้ตัววัสดุกึ่งตัวนำนะครับในการสร้างความเย็น
ครับ ฮะ ครับ
เราจ่ายกระแสไฟฟ้าเข้าไปซึ่งกระแสไฟฟ้าเนี่ยสามารถที่จะสร้างได้จากระบบ พลังงานธรรมชาติแผงโซลาร์เซลล์
อ๋อใช้แผงโซลาร์เซลล์ตัวนี้
แผงโซลาร์เซลล์นะครับพอไฟฟ้าจ่ายเข้าไปเนี่ยตัว
ฮะ ครับ
แผ่นเทอร์โมอิเล็กทริกเนี่ยก็จะสร้างความเย็นกับความร้อนออกมานะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีวิธีการนำความเย็นเนี่ยออกมาสู่ด้านหน้าเรียกว่าแผงกัน
ครับ
แผงควบแน่นไอน้ำ
ไอ้ที่เงินเนี่ยนะฮะ
ใช่ครับด้านหลังก็จะเป็นส่วนระบายความร้อน
อ๋อ ครับ
นะครับ
ฮะ
เครื่องนี้ตัวเล็กๆเนี่ย1วันเนี่ยผลิตน้ำได้ประมาณ350 ซีซีต่อหนึ่งต่อ
หนึ่งวันใช่ไหมฮะ
หนึ่งตัวเซลล์เล็กๆเนี่ยเพราะนั้นถ้าเกิดว่าเราต้องการปริมาณมากเนี่ยเราสามารถที่จะมีหลายๆตัวได้
ครับ คือณตอนนี้เนี่ยเกษตรกรท่านใดมองว่าตนเองเนี่ยน่าจะเหมาะสมอยากจะหยิบไปใช้อย่างนู้นอย่างนี้เนี่ยสามารถมาปรึกษาอาจารย์ได้
ปรึกษาได้เลยครับปรึกษาได้ครับ
นะฮะเอาละครับคุณผู้ชมฮะนี่เป็นผลงานที่เรานำมาฝากกันอยู่ที่บนอาคารจักรพันธ์เพ็ญศิริแห่งนี้ใครก็ตามที่มางานเกษตรแฟร์วันนี้ขอบคุณอาจารย์มากครับขอบคุณครับ
ยินดีครับยินดีครับครับ
ครับ คุณผู้ชมฮะอันนี้เป็นบางส่วนเท่านั้นนะฮะด้านล่างเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปตะลุยความร้อนกันหน่อยฮะของกินของใช้เกี่ยวกับเกษตรเยอะแยะมากมายเดี๋ยวตามไปอาจารย์ไปผมด้วยไหม
โอเคครับ
จะไปด้วยไหม
มาได้ครับ
ดีผมมีคนจ่ายเงินแล้วอาจารย์เชิญฝั่งนี้ มี60 บาทซื้อได้มา60 บาทเนี่ย เฮ้ยมันกรอบมาก คุณผู้ชมครับนี่คือภาพบรรยากาศและก็สีสันของงานเกษตรแฟร์ประจำปี 2560 ในปีนี้นะครับใครก็ตามที่เคยมาแล้วคงจะรู้ดีว่านอกจากสินค้าที่มีความหลากหลายแล้ว ความคึกคักของแต่ละบูธนี่แม่ต้องบอกว่าเป็นงานใหญ่ประจำปีแบบนี้ทุกปีนะครับแต่ว่าใครที่อยากจะมาอย่าลืมนะฮะยังพอมีเวลาอยู่นะครับงานนี้จะจัดไปจนถึงวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2560 นะครับแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวผมขออนุญาตไปก่อนนะฮะเมื่อสักครู่นี้คุณแม่โทรมาบอกมะขาม2กระเทียม1โอ้โหอะไรเยอะแยะมากมายวันนี้ผมพร้อมทีมงานลากันไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ มะขาม2กระเทียม1นี่เราไปตรงนี้อีกโอ้โหเยอะมากเลยนะโอ้โหมันไป